สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลกับแม่นุชค่ะ พอดแคสต์ อี พี แรกของทางช่องเรานะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแม่นุชเป็นสะใภ้นอร์เวย์นะคะ แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ที่นอร์เวย์ ปีนี้ก็ปีที่ สิบสาม ย่าง สิบสี่ แล้วนะคะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านพอดแคสต์ของทางช่องเรานะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้บอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาทางเพจคุณแม่ขาหรือว่าทางช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ จะหยิบยกขึ้นมาบอกเล่าเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะว่าการใช้ชีวิตต่างแดนการใช้ชีวิตที่นอร์เวย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับสังคมคนไทยสังคมเมียฝรั่งที่นี่นะคะ ชีวิตหลายๆท่านอาจจะเรียบง่ายสวยหรูหรือชีวิตเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยุ่งยากลำบากหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงลูกที่นี่นะคะ ลูกติดที่มาจากไทย ปัญหาที่พบเจอมาอยู่นอร์เวย์ต้องทำอะไรบ้างนะคะ มนุษย์ก็จะพยายามหยิบยกเรื่องราวหรือว่าประเด็นต่างๆ เอามาพูดคุย เอามาบอกเล่าเพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ